ถูกวิจารณ์เล่นแข็งไม่สวยขึ้นเป็นนางเอกได้ไง เปิดบ้านปูเป้เกศรินทร์กดดันเข้าวงการตั้งแต่ม หก ได้ประกบคู่นุ่นวรนุชนางเอกสาวปูเป้เกศรินทร์โพสต์คลิปจากละครบ่วงวิมาลาผลงานคู่พระเอกมิกทองระยะลงอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วเจอคอมเมนต์พูดถึงหน้าตาและการแสดงแถมลามไปถึงผู้จัดละครหนิงปณิตาด้วยจนเกิดประเด็นดราม่าคอมเมนต์เป็นนางเอกได้ไงไม่เห็นสวยเลยเล่นก็งานช่องกันดันจริงคนเล่นเก่งกว่ากลับไม่ได้บทดีๆเหมือนเดิมไม่พัฒนาไม่เหมาะกับมิกเคยเห็นผู้จัดให้ข่าวว่าพยายามพาไปดูแลนั่นนี่พี่ๆดารามิกเปรี้ยวเข้มมุกดาคอยช่วยให้ได้แค่นี้จริงๆตัวประกอบยังเล่นดีกว่าด้านนางเอกสาวก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบด้วยว่าว่าแบบนี้ก็แรงไปนะคะหนูขอโทษนะคะที่ยังทำได้ไม่ดีพอในสายตาคุณหนูรู้ตัวว่าหนูไม่ใช่นางเอกที่สวยที่ดังคนรักมากมายแต่หนูมีความตั้งใจใส่ใจพยายามพัฒนาปรับปรุงทุกๆคอมเมนต์ที่ว่าหนูคุณรู้ไหมละครเรื่องนี้กว่าจะถ่ายจบหนูผ่านอะไรมาบ้างหนูอาจจะยังไม่ได้ดีในสายตาใครๆอันนี้หนูไม่เป็นไรแต่อย่าดึงแม่ดึงพี่ๆหนูมาเกี่ยวข้องค่ะเพราะเขาทุกคนช่วยหนูดูแลหนูเป็นกำลังใจให้หนูทำให้หนูมั่นใจในตัวเองมั่นใจในสิ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองจะทำออกมาได้ดีและจนวันนี้ละครถ่ายจบเขาก็ยังเป็นกำลังใจที่ดีคอยสนับสนุนในทุกๆวันที่ละครออนแอร์คุณผิดหวังไม่ชอบในตัวหนูได้แต่หนูไม่อยากให้แม่และพี่ๆต้องมารู้สึกเสียใจหรือรู้สึกแย่กับคอมเมนต์ที่กล่าวถึงเขาแบบนี้คำพูดบางคำมันอาจจะไม่มีความหมายสำหรับใครๆแต่สำหรับหนูมันแย่มากๆค่ะด้านคนเขียนบทก็เข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่าในฐานะคนเขียนบททีแรกก็คิดไม่ออกค่ะแต่พอเห็นน้องแสดงภาพวิมาลาที่คิดตอนเขียนคือใช่นะคะวิมาลาเป็นคนที่ต้องไขว่คว้าหาโอกาสด้วยตัวเองสู้เพื่อให้ได้มาไม่ได้เก่งกว่าใครๆแต่ใจสู้ไม่เคยถอยอยากบอกว่าเห็นสิ่งเหล่านี้ในตัวน้องที่รับบทวิมาลาเปรี้ยวทัศนียาก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเก่งที่สุดรักนะสวยมากด้วยบอกเลยหนิงปณิตาผู้จัดละครได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงปูเป้และฝากถึงที่เข้ามาต่อว่านางเอกสาวด้วยว่าไม่ต้องเสียใจลูกนี่แหละคือโลกโซเชียลที่ชอบด่าใครๆก็ได้เพื่อความสะใจของตัวเองทั้งๆที่เขายังไม่รู้จักเราทุกมุมอย่าได้ใส่ใจเลือกใส่ใจเฉพาะคอมเมนต์คำตำหนิเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาตัวเองปูเป้เกศรินทร์เริ่มเข้าวงการจากการประกวดอย่างโมเดล สองพันสิบสาม และได้แสดงละครจักรจักรวงวงก่อนจะเข้าตาผู้กำกับและได้ขึ้นมาประคู่นุ่นวรนุชครั้งแรก